เอ่อสวสวัสดีทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้จะไม่ใช่คลิปที่ตัดต่อหรืออะไรนะครับ แต่ว่านี่จะเป็นคลิปจากที่ผมจะเอาลง YouTube นะครับ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ตอนนี้คร่าวๆที่ผมเข้าใจนะครับผม คือผมกำลัง เอ เอฟ เค ตีตัวนี้อยู่นะเอ่อตีบอสของด่านเฟสอยู่นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ขึ้นมา ตอนแรกผมก็โอเคขึ้นมาส่วนใหญ่มันก็ขึ้นมาอย่างน้อยก็หนึ่งนาทีนะครับ แต่นี่นานมากแล้วนะครับ แล้วก็มีแต่ว่ามันมีการกระพริบด้วยนะครับ เท่าที่ดูมาผมก็ไปเช็คในกลุ่มนะครับ ก็แล้วก็ Discord เนี่ย ปรากฏว่า Roblox ล่มนะครับผม พอ Roblox ล่มเนี่ยก็ส่งผลกับตัวเกมอย่างโดยตรงนะครับผม แต่ในส่วนใหญ่มันจะหายกระพริบอย่างเงี้ยครับ มันจะกระพริบอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่กล้าออกนะครับ ต่อให้มันกระพริบก็ตามนะ เพราะว่ามันมันไม่ชัวร์เนี่ยในช่วงที่ Roblox ล่มอย่างนี้นะครับผม มีคนที่เขาเนี่ยนะครับ rip my data นะครับ เอ่อ data เข้าไปแล้วเหมือนผมจะเคยเห็นชื่อเขาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ rip my data นะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแบบ data ข้อมูล ดังนั้นเนี่ยคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยทำการอัดคลิปวิดีโอวิดีโอนะครับผมอย่าถ่ายรูปนะ เพราะว่าผมเคยส่งเรื่อง dev ร้องเรียนไปอะไรเงี้ยเขาต้องอัดคลิปเป็นวิดีโอนะครับผมใน Discord แล้วในในใน Discord เลยนะตามต้องอัดคลิปเป็นวิดีโอนะเป็นได้ก็อธิบายภาษาอังกฤษด้วยนะครับว่าตัวเองมีอะไรบ้างหรือรายละเอียดบางอย่างที่อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าแบบพูดได้ยากนะครับผม game pass มีนู่นมีนี่อะไรอย่างนี้ <coughs> นะครับผม มีตัวละครนู้นตัวนี้มีชาร์จเท่าไหร่มี buff เท่าไหร่นะครับอัดคลิปให้เรียบร้อยเลย เผื่อไว้ดีกว่านะต่อให้คนที่ไม่มีนี้ขึ้นนะเหมือนว่าบางคนจะไม่มีขึ้นนะครับผมก็แนะนำว่าให้อัดไว้เพราะว่าเผื่อแบบทางแอดมินเนี่ยได้ทำการ backup ข้อมูลก่อนที่จะ Roblox ล่มอะไรอย่างนี้นะครับผมเงินเราจะหายอะไรเราอาจจะหายนะครับผมแนะนำว่าให้อัดไว้อัดไว้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเยนไม่ว่าจะเป็นเมาส์ไม่ว่าจะเป็นคูณอ่ะไม่ว่าจะเป็น spin ก็เผื่อไว้ด้วยนะเปิดให้ดูเลยว่าเรามีอะไรบ้างนะครับผมว่าเราปลดล็อกอะไรเผื่อๆกันหน่อยนะแต่ก็ไม่ต้องช้ามากนะทำคลิปให้มันเร็วๆก็ดีนะครับเพราะว่า อะไรอย่างนี้แต่ว่าผมจะมาอธิบายนะว่าให้ทุกคนเนี่ยอัดวิดีโอไว้นะครับผมเรื่อง game pass เรื่อง stat ของเรา ค่าสถานะต่างๆเราที่มีนะครับ แล้วก็ตัวของเรานะครับเป็นหลักๆนะครับผมแล้วก็ เปิดชื่อ ไอ ดี เราก็ดีนะครับผมว่าเราชื่ออะไรนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม ก็เตือนทุกคนนะครับผมที่ถ้ายังอยู่ในเกมอยู่ตอนนี้นะครับอัดเป็นวิดีโอไว้ผมเพราะผมเคยจะไปทำเรื่องนะครับแล้วปรากฏว่ามันต้องอัดคลิปเป็นวิดีโอนะเผื่อไว้ก่อนดีกว่านะครับต่อให้ไม่มีอันนี้ก็ตามนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมใครที่ Data หายไปแล้วก็เสียใจด้วยเพราะว่า โอกาสที่จะได้ก็ก็มีสิทธินะที่โอกาสที่คุณจะได้ Data กลับมาเพราะว่านี่ค่อนข้างใหญ่นะเพราะเป็นที่ Roblox ล่มนะครับไม่ได้เป็นที่ตัวเกมไปที่ Roblox ล่มก็มีสิทธิ์ที่จะเขาอาจจะ backup ข้อมูลไว้ก่อนเอ่อที่จะ เอ่อ เกิดอาการนี้นะครับผมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ